แมนยูเดินหน้าปิดดีลไลป์ซิกเคาะค่าตัวเชสโก้แล้วแมนยูไนเต็ดเดินหน้าทาบคว้าเชสโก้อย่างจริงๆจังๆแล้วเนื่องจากรูเบนอมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสต้องการได้หัวหอกคนใหม่มารับภาระสอยตะข่าย เพื่อแก้ปัญหาให้กับทีมก่อนซีซั่นหน้าจะเปิดฉากแม้จะมีการกล่าวอ้างว่าอโมริมหวังได้โอลี่วัตกินมาร่วมทีมมากกว่าเชสโก้แต่แอสตันวิลล่าปฏิเสธขายกองหน้าทีมชาติอังกฤษจึงทำให้ผีแดงต้องหันมาทาบทามสตาร์ทีมชาติสโลวีเนีย และมีแนวโน้มสมหวังเนื่องจากดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปี พร้อมย้ายมาสวมยูนิฟอร์มเรดเดวิลต่อกรณีของเชสโก้ ดิแอตแลนติกเผยว่าทีมดังของบุนเดสลีกาพร้อมขายเชสโก้หากแมนยูไนเต็ดยินดีที่จะจ่ายค่าตัวนักเตะ หกสิบสี่ ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีกก้อน อีกทั้งแอร์เบไลป์ซิกใส่เงื่อนไขว่าพวกเขาจะต้องได้รับเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งด้วย หากปีศาจแดงขายเขาให้กับสโมสรอื่นในอนาคตทั้งนี้ใน สอง ซีซั่นที่ย้ายมาค้าแข่งกับลีกเมืองเบียร์เชโก้ซึ่งมีสัญญากับต้นสังกัดจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ยิงประตูได้ ยี่สิบเจ็ด ลูกจาก หกสิบสี่ นัด รวมทุกรายการ สามสิบเก้า ประตูจาก แปดสิบสี่ นัด แต่หากจะนับเฉพาะซีซั่นก่อนเขาซัดได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูจาก สี่สิบห้า นัดทุกรายการ
สนใจเข้าชมรมจากทางเราเพื่อพูดคุย ดูทางเข้าที่ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับ ฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้บ๊อบด้วยนะครับ